อ่ะส่งรถสวยๆนะครับ เอฟ ซี ผาขาวจังหวัดเลยนะครับอ่ะขอบพระคุณมากๆนะครับคันนี้เป็น แอล สามสองหนึ่งแปดสวยๆนะอ่ารับเป็นผานพวนหกจานนะครับก็ขอบพระคุณมากๆนะครับรถสวยๆจัดส่งวันนี้เลยนะครับวันนี้ก็ส่งอ่า เอฟ ซี ผาขาวแล้วก็ เอฟ ซี นครพนมนะครับก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี สองท่านนะครับอ่ะ เอฟ ซี ท่านไหนนะครับลูกค้าท่านไหนนะครับยังไม่ได้รถสวยๆไปใช้นะรถสวยๆยังจัดโปรเหมือนเดิมนะครับ มุมนี้สวยมากเลยนะครับ แดดพระอาทิตย์กำลังขึ้นช่วงเช้านะครับอ่ะเข้ามาอุดหนุนได้นะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทสำหรับคันนี้นะ หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงงานนะครับ อ่าสวยเลยนะครับอ่าคันนี้ก็อ่ะลูกค้าจองแล้วนะครับเป็น เอฟ ซี จากทางใต้นะครับอ่ะแล้วก็คันนี้เลยนะครับ อ่า ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับดาวที่ศูนย์บาทเหมือนกันนะครับอ่าสองคันนี้เลยนะครับ อ่า ห้าแสน บาทนะครับ ห้าแสนสองหมื่น บาทนะครับเป็นยันมาโซลิดที่ชั่วโมงน้อยมากๆนะครับอ่าคันซ้ายมือนะครับอ่าสองร้อยชั่วโมงงานคันขวามือนะครับหนึ่งร้อยกว่าชั่วโมงงานนะครับราคานะครับก็ถือว่ามิตรภาพมากๆนะครับเปิดดาวที่ศูนย์บาทเลยนะครับอ่ะ เอฟ ซี สนใจลูกค้าสนใจก็เข้ามาอุดหนุนกันนะครับยันมาโซลิดนะอ่ะส่วน เอฟ ซี ที่ซื้อเงินสดขอราคาพิเศษนะครับมีคู่นี้นะจะเป็นราคาพิเศษให้ฝั่งขวามือใส่ใบมีดใหม่ผ่านมือสองให้ใส่ใบมีดมือสองผ่านมือสองให้เอางี้ดีกว่าจะได้ทำราคาต่ำหน่อย สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะเป็นเจ็ดสิบห้าแรงนะครับคันซ้ายมือนะครับอันนี้เขามีอุปกรณ์มาครบเลยแต่เป็นรถที่ทำราคาได้ต่ำกว่านะครับ สี่แสนหกหมื่น บาทนะครับดาวที่ศูนย์บาทนะครับ อ่ะ แล้วก็ ห้าสิบแรงนะครับอ่ะมาคูโบต้าห้าสิบแรงหน่อย เอฟ ซี น้อยใจกันใหญ่เลยนะครับบอกว่าไม่ค่อยรีวิว F อ่าอ่ะคูโบต้าเท่าไหร่นะครับอ่ะรีวิวให้อยู่นะครับที่จริงก็ขายดีมากๆนะครับสำหรับคูโบต้านะรถเราก็มีเยอะเหมือนกันนะครับอ่า ห้าสิบแรงนะครับเรามีราคาอยู่ตั้งแต่ ห้าแสนหกหมื่น จนถึง ห้าแสนเก้าหมื่น นะเราดาวกันที่ ห้าหมื่น บาทนะครับบางคันต้องดาว หกหมื่น เจ็ดหมื่น นะแต่เบื้องต้นก็คือดาว ห้าหมื่น บาทนะครับสำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ อ่า เอฟ ซี สนใจ เอฟ ซี อยากได้ดาวที่ ห้าหมื่น บาทนะมีทุกสภาพให้เลือกนะครับอ่าสวยๆเหมือนคันนี้เลยก็มีนะครับคันนี้หกร้อยชั่วโมงงานนะครับ ก็เป็น เอฟ ซี จากอ่า จังหวัด น่านนะครับเข้ามาอุดหนุนนะครับก็ขอบพระคุณมากๆนะครับรถสวยๆก็จะจัดส่งให้อีกไม่กี่วันนี้นะครับอ่ะแล้วก็อ่ะมาดูมุมนี้ต่อนะครับอ่ะจริงๆแล้วรถเรามีเยอะมากๆนะครับสำหรับทั้งคูโบต้าและก็ยันมานะครับนี่จอดเป็น แถวๆเลยนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับอ่ะสนใจก็เข้ามาอุดหนุนกันเอาเอาคันแรกสุดเลยนะครับ เป็นตระกูล เอ็ม ยู เอ็ม ยู ตอนนี้เหลือ สอง คันนะครับ อ่าราคาดีมากๆเลยนะครับ คันอ่าคันนี้นะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับอ่าราคาดีเลยนะ ชั่วโมงพันกว่าๆนะ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ แล้วก็อีกคันคันนี้นะครับ ห้าแสนสองหมื่น บาทนะครับ ดาวที่ สามหมื่น บาทนะครับ ห้าแสนสองหมื่น บาท ดาวที่ สามหมื่น บาท เอ็ม ยู สี่เก้า หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมงงานนะครับ สภาพยางก็สวยทั้ง สี่ เส้นนะอ่าได้เรื่องราคาด้วยนะครับ อ่ามาต่อด้วยรถบุ้งกี่นะครับ บุ้งกี่เราอยู่ตรงนี้มาสักพักนึงแล้ว สองร้อย ชั่วโมงงานนะครับ รถถือว่าสวยนะครับ ระดับนางฟ้าเลยนะครับ แต่นะครับ <laughs> เขายังไม่ได้ออกไปไหนนะครับอ่ะดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทนะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอช พี สองร้อย ชั่วโมงงานนะครับ สนใจก็อุดหนุนได้นะครับ นี่สภาพใกล้รถใหม่เลยนะครับ ยางก็ดอกลึก บุ้งกี่ไม่มีรอยใช้เลยนะครับ เป็นบุ้งกี่ตัวใหม่ด้วย เอฟ แอล ห้าแปดแปด นะครับ อ่า ห้าแสนเก้าหมื่น มีส่วนลดให้ หนึ่งหมื่น หรือ ห้าแสนแปดหมื่น นะครับ ดาวที่ ห้าหมื่น บาทนะครับ อ่ะ แล้วก็นี่เลยนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอช พี นะครับ อ่า สีพิเศษนะครับ ปรับราคาลงมาเยอะเลยนะครับ เหลือ ห้าแสนแปดหมื่น นะ ก็เดี๋ยวดูราคาให้ทีนึง ถ้าลูกค้าไม่ไกลมาก เดี๋ยวลดให้อีกหมื่นนึงนะครับ อ่า แล้วก็นี่เลยนะครับ คันนี้ก็ ห้าแสนแปดหมื่น นะครับ เหมือนกันนะครับ ลูกค้าไม่ไกลมาก ปรับลดให้อีกหมื่นนึงนะครับ อ่า เดี๋ยวลดราคาลงมาเลยนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่จัดโปรนะ อ่า คันนี้ก็ อ่า เหมือนกันนะครับ อ่า ปรับลดราคาให้เลยนะครับ ห้าแสนหกหมื่น บาทนะ สำหรับลูกค้าไม่ไกลมากนะ แต่ถ้าลูกค้าไกลมากก็ อ่า อาจจะไม่ได้ลดสุดๆเหมือนราคาที่แจ้งนะ อ่า ก็ดาวกันที่ ห้าหมื่น บาทเหมือนกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ แอล ห้าสิบ เหลือไม่ค่อยเยอะแล้วนะครับ ก็มีจอดตรงไหนมั่ง <laughs> อันนี้ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ก็มีเยอะอยู่นะ หนึ่ง สอง สาม ประมาณเกือบสิบคัน ครับ มีทุกสภาพนะ อันนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อ่า สามแสนนะครับ อันนี้ก็สวยขึ้นมานะครับ สามแสนสี่ นะครับ อันนู้นก็ สามแสนหก อ่า อันนี้ สามแสนเก้า นะครับ เรามี สองแสนแปด ด้วยนะครับ อ่า สำหรับ สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ อ่า เรามีทุกสภาพเลยนะครับ อันนี้จะเป็น ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอช พี อ่า คันนี้อยู่ที่ สี่แสนหกหมื่น บาทนะครับ มาอยู่ที่สภาพรถนะครับ อ่า เป็น เอช พี เหมือนกัน แต่ราคาประหยัดกว่าก็มีนะครับ อ่า สนใจก็เข้ามาอุดหนุนกันนะครับ อยากได้คันไหนก็มาอุดหนุนกัน สี่สิบเจ็ด แรงมีหนึ่งคันนะ สองแสนแปดหมื่น บาท เป็นราคาเก็บงาน อ่า ถ้าลูกค้าเอาตามสภาพไปเลย อ่ะเดี๋ยวปรับลดราคาให้ สองแสนหกหมื่น บาทก็ขายได้นะครับสำหรับ สี่เจ็ด นะครับ สองแสนหกหมื่น บาทก็ขายได้นะครับ เครื่องดีเกียร์ดียังใช้งานได้ปกตินะ แต่คำว่าเก็บงานก็ต้องมาเปลี่ยนเบาะต้องมาเก็บสีอ่าต้องมาเปลี่ยนซีลที่มันซึมนะครับ เก็บรายละเอียดทั้งคันนะครับ ต้นทุนก็เลยจะเพิ่มนะครับ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าอ่าเอาแบบนี้เลยนะครับ ก็ สองแสนหกหมื่น บาทนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีมีฝาหลังแถมให้นะครับ สามสิบสอง แรงนะครับอ่าอันนี้ สองแสนเก้าหมื่น นะครับอ่าสนใจก็อุดหนุนกันได้นะครับอ่ะคูโบต้าสามหกมีหนึ่งคันนะ สองแสนสองหมื่น บาทนะครับอ่ะคูโบต้ามีประมาณนี้นะครับ อยากได้คันไหนก็สั่งจองได้สั่งจัดหาได้นะครับ มี เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ด้วยนะคูโบต้านะครับ ดาวที่ ห้าหมื่น บาทนะครับอ่ะอันนี้เป็นกลุ่มยันมานะ เหมือนเดิมนะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยันมาช่วงนี้ถือว่าโปรแรงมากๆเลยนะครับ ฟรีดาวฟรีดาวนะครับ ฟรีดาวไปเลยราคาก็ถูกแสนถูกนะครับ ถ้าเทียบกับหลายๆยี่ห้อครับ ยันมาช่วงนี้ทำราคาได้ดีมากๆนะครับอ่าหักปากกาเซียนเลยนะครับ <laughs> เสี่ยอ้วนบอกว่ารถจะปรับขึ้นนะครับ <laughs> ก็อ่าหักปากกาเซียนครับคูโบต้าขึ้นนะครับ ยันมาปรับลงสวนกระแสนะ ใครที่ซื้อช่วงนี้อ่ะสวนกระแสจริงๆนะครับ ราคาถือว่าถูกสภาพรถดีขึ้น ราคาต่ำลงนะครับ ยันมาช่วงนี้ถือว่าสวนกระแสนะครับอ่ะสนใจครับ ก็เข้ามาอุดหนุนกันนะครับอ่ะราคาถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับทำราคาได้ไม่แรงนะครับอ่ะสนใจโทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ รถแทรกเตอร์มีให้เลือกเยอะประมาณนี้นะครับ เข้ามาอุดหนุนได้นะอ่าคูโบต้าครับ สองแสน กว่าบาทยังเหลืออยู่นะครับอ่ารถคีบอ้อยครับ สามแสนห้าหมื่น ยังเหลืออยู่นะครับอ่ะสนใจโทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับอ่ะขอบคุณครับ